ที่เซ็นทรัลอุบล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่ช่วงของเทศกาลฮาโลวีน นายณัฐพงษ์ชมพู ผู้จัดการแผนกกลยุทธ์การตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ได้เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวลูกค้าได้เข้ามาเที่ยวสัมผัสเปิดประสบการณ์ระทึกขวัญกับ Scary Out Loud เทศกาลฮาโลวีนสุดยิ่งใหญ่ในอุบล มาปักหมุดความสนุกสุดหลอน ในแคมเปญฉลองเทศกาลฮาโลวีน Thailand's Halloween Fest 2024 ที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้ผนึกกำลังร่วมกับพาร์ทเนอร์ระดับโลก Warner Brothers Discovery สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกในไทย เปิดตัวแบทแมน อัศวินแห่งรัตติกาล ในวาระครบรอบ 85 ปี ฮีโร่ของจักรวาล DC Comics ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ อัดแน่นด้วยกิจกรรมและโปรโมชั่นสุด Exclusive โดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล พร้อมมอบประสบการณ์การสร้างสีสันสุดพิเศษแบบ Interactive Experience สนุกสุดหลอนกับกิจกรรม On Ground ให้กับเหล่านักช็อป ในงาน Scary Out Loud ระทึกขวัญสนั่นเมือง ด้วยกิจกรรมและโปรโมชั่นสุด Exclusive อาทิจุดเช็คอิน Goody Bear น้องหมีกูดดี้สุดน่ารักสวมบทบาทเป็นอัศวินรัตติกาล The Batman พร้อมให้ถ่ายภาพสุดเท่ที่เหล่าแฟนตัวยงห้ามพลาด ขอท้าทายสายคอนเทนต์ให้มาถ่ายรูปสุดหลอน กับจุดเช็คอินสุดเฮี้ยนทั่วศูนย์การค้า ที่ทำให้ขนหัวลุกไปพร้อมกัน เรียกได้เลยว่าขนลุกคักปู่เอ้ยลุ้นระทึกกับการประกวดเล่าเรื่องหลอนจากนักหลอนใน Startup Horror เล่าเรื่องหลอนชวนขนหัวลุกในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ชมการประกวดแต่งกายแฟนซีผีสุดหลอนคู่กับเจ้าของ และสัตว์เลี้ยง Scary Pet เมื่อทาสนายกลายเป็นผี วันที่ 31 ตุลาคม 2567 ตามล่าหาแคนดี้กับแอปพลิเคชัน Central Life X ใน Central Thailand Halloween Fest 2024 รับตั๋วหนังฟรีที่เซ็นทรัลอุบล
ครับสำหรับในปีนี้นะครับก็เซ็นทรัลพัฒนานะครับได้จับมือกับ Warner Brothers นะครับได้จัดกิจกรรมนะครับในการเปิดตัวกิจกรรมฮาโลวีนนะครับก็ได้ตัว character นะครับ cosplay cosmic มานะครับเป็นตัวของแบทแมนนะครับเทพเจ้าแห่งรัตติกาลนะครับในการฉลองครบรอบ 85 ปีนะครับก็จะมาเป็นตัวกิจกรรมไฮไลท์นะครับในงาน Thailand Halloween ปีนี้นะครับถามว่าจุดเด่นของงานฮาโลวีนปีนี้มีอะไรบ้างนะครับที่เซ็นทรัลอุบลนะครับอย่างแรกนะครับเราก็จะมีนะครับน้องกูดดี้แบร์นะครับที่จะแต่งตัวเป็นแบทแมนนะครับให้ทุกท่านได้มาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ วันที่ 30 กับ 31 นะครับเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับ 30 ก็จะเป็นการแข่งขันประกวดเล่าเรื่องผีนะครับให้ทุกคนได้มาชวนหลอนกันภายในงานนะครับพร้อม decoration ถ่ายรูปสวยๆทั่วศูนย์การค้านะครับแล้วก็กิจกรรมที่ 2 วันที่ 31 เนี่ยเราจะมีการปลุกนะครับชีวิตนะครับของผีขึ้นมาให้มีชีวิตนะครับจะเป็นทาสหมาทาสแมวนะครับแต่งตัวการมาประกวดกันนะครับในชุดของแฟนซีผีนะครับกับน้องหมาน้องแมวต่างๆภายในศูนย์แล้วก็พบกับขบวนทูบนะครับผู้ที่รับรางวัลก็จะขบวนทูบสร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกท่านภายในศูนย์การค้านะครับแล้วก็อีกอันนึง ที่เราจะมีนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีตัวกิจกรรมนะครับ Interactive Experience นะครับที่สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้านะครับในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนนะครับจากตัวของที่เราทำกับกิจกรรม partner นะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นดิจิตอลนะครับให้ทุกท่านได้มาสนุกสนานกันวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีนะครับกิจกรรมแจกตั๋วหนังฟรีนะครับกับ Major Cineplex นะครับเพียงลูกค้านะครับมาเล่นเกมนะครับผ่าน Central Life X นะครับทั่วศูนย์การค้าก็สะสมตามจุดต่างๆนะครับครบก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับก็จะเป็นตั๋วหนังฟรีจากทาง Major Cineplex นะครับ